เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาครับ เมื่อกี้เรารู้สมบัติของของแข็งไปแล้วนะครับ ต่อมาจะเป็นการจัดเรียงอนุภาคของของแข็งนะครับ ก็นะครับตอนนี้ตัวนอนหนูนะครับเป็น เมื่อกี้ครับเราทราบมาว่าตัวของแข็งนะครับ อนุภาคของแข็งเนี่ยจะมีตำแหน่งที่น้อย มีตำแหน่งที่แน่นอนนะครับ มีตำแหน่งที่แน่นอน ไม่สามารถไหลได้นะครับ ไม่สามารถไหลได้ ก็คือตัวของแข็งเนี่ยอนุภาคจะยึดติดกันแน่นนะครับ จนตำแหน่งของของแข็งเนี่ยมันจะอยู่คงที่นะครับ แน่นอน ทีนี้นะครับ นี่เป็นสิ่งที่เรารู้จักตัวสมบัติของของแข็ง แต่พอเรามาดูสารที่เป็นของแข็งในชีวิตประจำวันเรานะครับ ก็พบว่ามันมีรูปร่างที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ของแข็งเหมือนกันแต่มีรูปร่างแตกต่างกันออกไป อย่างเช่นตัวบางตัวจะเป็นเกล็ดสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวบางตัวเป็นเกล็ดสี่เหลี่ยม บางตัวเป็นก้อนมีเหลี่ยมมีมุมนะครับ หรือบางตัวก็อาจจะเป็นผงนะครับ ก็อย่างเช่นตัวเกล็ดสี่เหลี่ยมเนี่ยอาจจะเป็นพวกน้ำตาลนะครับ น้ำตาลเกลือแกงนะอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ เหมือนกับเวลาเราไปกินพวกก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวน้ำตาลเป็นเกล็ดสี่เหลี่ยมนะครับ พวก สารส้มนะครับ สารส้ม หรือว่าตัวโพแทสเซียมไนเตรตนะครับ โพแทสเซียมไนเตรตหรือว่าตัวนี้จะเป็นคือพวกดินประสิวนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นก้อนนะครับ เป็นก้อนมีเหลี่ยมมีมุมนะครับ ก็ลองไปหาดูกันได้ หรือว่าเป็นผงนะครับ เป็นผงก็อย่างเช่น พวกกำมะถันนะครับกำมะถัน ก็จะมีลักษณะเป็นผง นะครับ ทีนี้การที่ของแข็งนะครับ เป็นของแข็งเหมือนกัน แต่ว่า ลักษณะที่ปรากฏเนี่ยมันแตกต่างกัน มันก็ต้องมีบางอย่างอยู่นะครับ มีบางอย่างที่มันไม่เหมือนกันอยู่ทำให้รูปร่างที่ออกมาเนี่ยมันแตกต่างกันเรามาดูกันนะครับ ครับ การทดลองที่ 5.1 นะครับก็มาดูการทดลองที่ 5.1 ก็คือการศึกษารูปร่างของตัวกำมะถันนะครับผลึกกำมะถัน ก็เราจะทำให้กำมะถันนะครับ ตอนแรกกำมะถันเป็นผงใช่ไหมครับ จะทำให้มันตกผลึกนะครับ ตกผลึก ทำอย่างไรก็คือเราใส่กำมะถันผงในหลอดทดลองนะครับ เราใส่ผงลงไป แล้วเราก็เติมโทลูอีนลงไปนะครับ เติมโทลูอีนลงไป เติมโทลูอีนลงไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็นสารละลายนะครับ โทลูอีนลงไปละลายนะครับ โทลูอีนลงไปละลาย นะครับ ก็เอาไปอุ่นเล็กน้อยนะครับ ให้กำมะถันละลายหมดนะครับ ทีนี้ พอกำมะถันละลายหมดใช่ไหมครับ เราก็จะลดอุณหภูมิลงนะครับ ลดอุณหภูมิลง จนเท่าอุณหภูมิห้องนะครับ ลดอุณหภูมิลงจนเท่าอุณหภูมิห้อง แล้วก็เทนะครับ เทสารลงบนกระจกนาฬิกานะครับ โทลูอีนเนี่ยมันจะระเหยง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นพอรอปุ๊บโทลูอีนก็จะระเหยไปนะครับ พอโทลูอีนระเหยไปหมดปุ๊บนะครับ เราก็จะเหลือตัวกำมะถันนะครับ ซึ่งกำมะถันที่เกิดขึ้นมาเนี่ยจากผงมันจะรวมตัวกันนะครับ เป็นผลึกนะครับ จากผงจะรวมตัวกันเป็นผลึก เรียกว่าการตกผลึกนะครับ ซึ่งจากการทดลองที่ 5.1 เนี่ย เราพบว่ากำมะถันตกผลึกในรูปแบบที่ต่างกันออกไปนะครับ ผลึกที่เราได้ก็จะมีลักษณะแตกต่างกันนะครับ ก็ จะมี2แบบนะครับ มีอยู่2แบบก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นกำมะถันรูปเข็มนะครับ ดูในหนังสือเรียนได้นะครับ อันนี้เป็นกำมะถันรูปเข็มนะครับ ก็โครงสร้างจะเป็นแบบนี้เนาะ เราเรียกว่ากำมะถันมอนอคลินิกนะครับ จะเป็นลักษณะรูปแท่งยาวคล้ายเข็มนะครับ เรียกว่ากำมะถันรูปเข็มหรือกำมะถันมอนอคลินิกนะครับ ดูอีกทีนะครับ รูปอาจจะเบลอๆหน่อย เห็นว่ามันเป็นแท่งๆนะครับ กับอีกรูปหนึ่งนะครับ อีกรูปหนึ่ง ก็จะเป็นรูปนี้นะครับ กำมะถันนะครับ มันจะเป็นแผ่นนะครับ เป็นแผ่นเหลี่ยมๆนะครับ แผ่นเหลี่ยมๆ คล้ายๆสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ คล้ายๆสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน อันนี้เราเรียกว่ากำมะถันลอมบิกนะครับ เรียกว่าตัวกำมะถันลอมบิกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เมื่อเทียบกันนะครับ ระหว่าง อันนี้ตัวลอมบิกนะครับปึ๊บ เป็นแท่งนะครับ เป็นเหลี่ยมๆนะครับ แล้วก็ที่เป็นเข็มนะครับ เป็นเข็มเรียกว่ามอนอคลินิกนะครับ มอนอคลินิกเป็นเข็ม คลินิกก็คอควายคล้ายๆเข็มนะครับ เห็นเนาะ ก็จะเห็นว่านะครับ ตัวกำมะถันนะครับกำมะถันสารชนิดเดียวกันเลยนะครับ สารชนิดเดียวกันเลย แต่ว่าได้สารออกมา2แบบ ก็คือตัวมอนอคลินิก แล้วก็ตัวลอมบิกนะครับ ทีนี้นะครับ ในธรรมชาติเนี่ยก็จะพบตัวกำมะถันลอมบิกมากกว่านะครับ เพราะว่าเสถียรที่อุณหภูมิห้อง ส่วนกำมะถันมอนอคลินิกนะครับ ก็จะเสถียรที่อุณหภูมิสูงกว่า 96 องศาเซลเซียสนะครับ อ้าว นะครับ จากการศึกษาเนี่ย นอกจากพบว่าตัวกำมะถันเนี่ยมันมี2รูปนะครับ สมบัติของ2รูปก็ยังไม่เหมือนกันด้วยนะครับ เป็นของแข็งเหมือนกัน เป็นสารชนิดเดียวกัน แต่สมบัติ2รูปไม่เหมือนกัน นะครับ ปกติมันจะพบลอมบิกมากกว่าใช่ไหมครับ แต่ว่าเราได้กำมะถัน2รูปนะครับ เพราะว่าควบคุมสภาวะการตกผลึกเนาะ โอเค ทีนี้พอเรามา ศึกษาลึกลงไปนะครับ มาศึกษาลึกลงไปเนี่ยกำมะถันทั้ง2รูปนะครับ มีสูตรโมเลกุลนะครับ เป็น S8 เหมือนกันนะครับ เป็น S8 เหมือนกัน คือ1โมเลกุลนะครับ ก็คือจะมีตัวกำมะถันนะครับ8อะตอมอยู่ มีกำมะถันอยู่8อะตอมนั่นเอง นะครับ จะเห็นได้ว่า ตัวโมเลกุลของสารเหมือนกันนะครับ โมเลกุลเหมือนกัน สารชนิดเดียวกันนะครับเป็นกำมะถันเหมือนกัน แต่ว่าผลึกที่ออกมาไม่เหมือนกันสมบัติก็ไม่เหมือนกันเพราะอะไร นะครับ เพราะว่านะครับ การที่กำมะถันเนี่ยครับ มีรูปร่างแตกต่างกันนะครับ การที่กำมะถันมีรูปร่างแตกต่างกันเนี่ยเพราะการจัดเรียงตัวนะครับที่แตกต่างกันนะครับ ก็ คือตัวกำมะถันรอมบิกเนี่ยจะมีการจัดเรียงตัวชิดกว่ากำมะถันมอนอคลินิกนะครับก็เลยจะมีความหนาแน่นมากกว่า มาดูการจัดเรียงตัวกันนะครับก็ อันนี้จะเป็นตัวโมเลกุลกำมะถันนะครับตัว S8 นะครับจะเห็นว่ามันจะคล้ายๆรูปมงกุฎเนาะเห็นมีสีเหลืองอยู่8อันนะครับมีสีเหลืองอยู่8อัน ตัวนี้คือ S8 นะครับอันนี้จะเป็นโครงสร้างสามมิติก็คือนี่คือ1โมเลกุลของกำมะถันนะครับ แต่พอตกผลึกครับตกผลึก จะเห็นว่าตัวกำมะถันมอนอคลินิกนะครับจะเรียงการจะเรียงตัวมันจะเป็นขึ้นลงขึ้นนะครับขึ้นลงขึ้น ส่วนตัวกำมะถันรอมบิกนะครับจะเป็นขึ้นขึ้นขึ้นก็คือจะจัดเรียงให้มงกุฎชี้ไปทางเดียวกันนะครับอันนี้จะมงกุฎสลับด้านกันเนาะ ก็จะเห็นว่าตัวนี้น่าจะเวลาเรียงเนี่ยมันน่าจะเรียงกันได้ชิดกว่านะครับ ตัวกำมะถันรอมบิกนะครับก็จะมีความหนาแน่นมากกว่าเล็กน้อยนะครับ เห็นว่าการจัดเรียงตัวนะครับต่างกันแค่นี้เองนะครับต่างกันแค่เนี่ยตัวตรงกลางนะครับจากหันไปทางทิศเดียวกันกลายเป็นเรียงสลับนะครับ ระหว่างตัวมอนอคลินิกกับตัวรอมบิกก็ทำให้สมบัติของของแข็งกำมะถันที่เกิดขึ้นเนี่ยมันแตกต่างกันแล้วนะครับ ครับ ก็คือตัวธาตุนะครับ ธาตุบางธาตุนะครับ ในสถานะของแข็งนะ จะมีการจัดเรียงอนุภาคภายในแตกต่างกันออกไปนะครับทำให้ปรากฏได้หลายรูปนะครับ เป็นธาตุเหมือนกันชนิดเดียวกันนะครับแต่ว่าการจัดเรียงอนุภาคเนี่ยแตกต่างกันก็จะทำให้ปรากฏได้หลายรูปมีสมบัติแตกต่างกันนะครับแล้วก็นำประโยชน์ไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นตัว สมบัตินะครับที่เอามาดูก่อนสักหน่อย นะครับตัวสมบัตินี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้คือตารางที่ 5.1 นะครับในหนังสือ ก็จะเห็นนะครับว่าตัวมีตัวของกำมะถันนะครับกำมะถันจะมี2รูปนะครับก็จะมีรอมบิกกับมอนอคลินิก ลักษณะจะเป็นผลึกรูปเหลี่ยมกับผลึกรูปเข็มเนาะ จุดหลอมเหลวต่างกันนะครับจุดเดือดเท่ากันความหนาแน่นก็ต่างกันนะครับ สภาพการนำไฟฟ้าเหมือนกัน จะเห็นว่ากำมะถัน2รูปนี้นะครับก็จะมีจุดหลอมเหลวที่แตกต่างกันแม้ว่าจะเป็นกำมะถันเหมือนกันก็ตามเป็นของแข็งเหมือนกันก็ตาม การจัดเรียงตัวที่แตกต่างกันของผลึกก็ทำให้เกิด สมบัติที่แตกต่างกันของตัวของแข็งนะครับ ทีนี้คาร์บอนนะครับตัวที่2คาร์บอนนะครับคาร์บอนมี3รูปก็คือตัวแกรไฟต์ตัวเพชรแล้วก็ตัวฟลูออรีนนะครับ แกรไฟต์เนี่ยเป็นผงนะครับหรือแผ่นสีดำ เพชรนะครับเป็นผลึกรูปเหลี่ยมไม่มีสีนะครับเพชรก็น่าจะเคยเห็นกันแกรไฟต์ก็คือตัวไส้ดินสอครับ แล้วก็ฟลูออรีนก็คือตัวผงจะเป็นผงสีดำจะเห็นว่านะครับผลึกแตกต่างกันรูปร่างแตกต่างกัน นะครับ อันนี้จุด หลอมเหลวนะครับ จะเห็นว่าตัวแกรไฟต์ 3,700 เลยนะครับ ตัวเพชรนะครับ 3,600 ไอตัวเพชรนี่ 3,500 นะครับ จุดเดือดก็แตกต่างกันนะครับ เห็นว่าจุดเดือดของเพชรนี่ 4,800 เลยนะครับ องศาเซลเซียส สูงมากๆนะครับ ความหนาแน่นก็แตกต่างกันออกไป การนำไฟฟ้าก็ต่างกันนะครับ จะเห็นว่าสมบัติเนี่ยแตกต่างกันออกไปจริงๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่าสารตัวนี้มันจะเรียงตัวแตกต่างกันอย่างไร มาดูอีกตัวหนึ่งครับ ตัวฟอสฟอรัสนะครับ ก็จะมีฟอสฟอรัสขาว ฟอสฟอรัสแดง ฟอสฟอรัสดำนะครับ ลักษณะภายนอกนะครับ อันนี้สีก็ต่างกันด้วยนะครับ เป็นก้อนนะครับ เป็นผง เป็นเกล็ดนะครับ สีขาว สีแดง สีดำนะครับ จุดเดือดก็แตกต่างกันออกไป จุดหลอมเหลวต่างกันนะครับ การนำไฟฟ้าก็แตกต่างกัน จะเห็นได้นะครับว่าจากการศึกษาตารางนี้ ก็จะพบว่านะครับ แม้ว่าจะเป็นของแข็งนะครับ ที่มาจากธาตุชนิดเดียวกันเนี่ย แต่ว่าการจัดเรียงตัวที่แตกต่างกัน ก็ทำให้สมบัตินะครับออกมาแตกต่างกันนะครับ มาดูนะครับนี่ตัวโครงสร้างแกรไฟต์นะครับ ก็จะเรียงนะครับ เป็นชั้นๆเห็นไหมครับ เป็นชั้นๆโครงสร้างเพชรนะครับ ก็จะเรียงตัวเป็น3มิติแบบนี้นะครับ สวยงาม แล้วก็ตัวฟูลเลอรีนนะครับ ก็จะคล้ายๆบอลนะครับ คล้ายๆลูกบอล ทีนี้มาดูนะครับ มาดูตัว ฟอสฟอรัสกันบ้างนะครับ ฟอสฟอรัสขาวนะครับ ฟอสฟอรัสแดง อันนี้โครงสร้างฟอสฟอรัสขาวนะครับ ก็จะเป็นมีอยู่4อะตอมนะครับ แค่นี้ พอเป็นฟอสฟอรัสแดงนะครับ ก็จะเป็น4อะตอมที่มาต่อกันนะครับ ต่อกันเป็นสายยาวมาหน่อย พอเป็นฟอสฟอรัสดำปุ๊บ มันกลายเป็นโครงร่างที่ซับซ้อนขึ้นมานะครับ เห็นว่าโครงสร้างแตกต่างกัน สมบัติที่ออกมาเลยแตกต่างกันนะครับ การใช้ประโยชน์ก็ต่างกันนะครับ เพราะว่าสมบัติที่ต่างกัน คาร์บอนในรูปแกรไฟต์ก็จะนิยมใช้ทำไส้ดินสอดำนะครับ เป็นส่วนผสมในสารหล่อลื่น คาร์บอนในรูปเพชรนะครับ ก็มันแข็งมากนะครับ นิยมนำมาทำหัวเจาะนะครับ หรืออุปกรณ์ตัดวัสดุอื่น คาร์บอนในรูปฟูลเลอรีนนะครับ ก็จะแข็งแรงนะครับ นิยมใช้ในด้านการแพทย์นะครับ ก็ไปทำอุปกรณ์ต่างๆ นะครับ มาดูตัวฟอสฟอรัสนะครับ ก็ฟอสฟอรัสสีขาวนะครับ ว่องไวต่อการเกิดปฏิกิริยานะครับ ลุกไหม้ได้เองเมื่อสัมผัสอากาศนะครับ ก็จะนิยมนำมาทำตัวลูกระเบิดนะครับ หรือว่าระเบิดเพลิง ฟอสฟอรัสแดงเนี่ยเป็นพอลิเมอร์นะครับ ก็จะเห็นเมื่อกี้ตัวฟอสฟอรัสขาวนะครับ ก็จะเป็นแค่แบบนี้นะครับ เป็นแค่แบบนี้ ส่วนฟอสฟอรัสแดงก็จะต่อกันไปนะครับ ต่อยาวไปเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บต่อยาวๆเป็นสายใช่ไหมครับ มันก็จะเสถียรกว่านะครับ คือตัวฟอสฟอรัสปกตินะครับ จะชอบทำปฏิกิริยากับออกซิเจนนะครับ ชอบทำ RIN กับออกซิเจนนะครับ ก็จะเกิดการเผานะครับ เผาไหม้ก็ติดไฟ นะครับ เป็นเขาเรียกว่า oxophilic นะครับ oxophilic สำหรับตัวฟอสฟอรัส ทีนี้นะครับฟอสฟอรัสขาวนะครับ มันตัวเล็กกว่าก็เลยทำปฏิกิริยารวดเร็วกว่านะครับ เขาก็เลยชอบนำมาทำระเบิด ส่วนฟอสฟอรัสแดงนะครับ ก็จะเป็นเสถียรขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสายยาว ก็จะเอาไปใช้ทำไม้ขีดไฟนะครับใช้ทำไม้ขีดไฟ ก็คือเมื่อถูกกระตุ้นปุ๊บก็ติดไฟได้เช่นกันนะครับ แค่ ทำได้ช้ากว่า นะครับ ก็จะเห็นว่า ผลึกนะครับ แตกต่างกันออกไปตามการจัดเรียงตัวทำให้มีสมบัติที่แตกต่างกันออกไปนะครับสำหรับตัวของแข็ง ครับ ก็พิเศษสำหรับตัวของแข็งนะครับ ตัวของเหลวหรือว่าแก๊สก็จะไม่มีการจัดเรียงตัวเป็นผลึกแบบนี้นะครับโอเค ก็จบเรื่อง หัวข้อที่ 5.2 นะครับ ก็จะเป็นการจัดเรียงอนุภาคของของแข็งนะครับก็เห็นการจัดเรียงของหลายตัวเนาะ ไม่ว่าจะเป็นกำมะถันฟอสฟอรัสหรือว่าคาร์บอน
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
รักใครชอบใครอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้สักคนนะคะ
2ลบ7ทั้งหมดกำลัง5อย่างนี้เห็นปะข้อ2เลยตอบ3เห็นปะแค่เข้าใจนิยามของเลขยกกำลัง